โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันเลยนะครับผม NineQ กันอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft ในโปรเจกต์ MemoriesTeam Season 1 นั่นเองนะครับในวันนี้นะ เราจะมาทำฟาร์มแกะกันนะครับฟาร์มแกะแยกสีนะครับ ซึ่ง มันคงจะไม่ได้ทำได้ใน EP เดียวนะครับเราใน EP นี้นะครับ เราจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรทำเป็นฟาร์มแกะนะครับ แล้วก็เป็นแกะ เดี๋ยวผมจะขุดหลุมนะครับแล้วให้แกะมันอยู่กันเป็นคู่ๆก่อนนะครับผมเพื่อทำการแยกสี นะครับ ก็สีในเกม Minecraft นะมันจะมีทั้งหมด20สี นะ แล้วก็ต้องทำ แกะแยกกัน20คู่นะครับผมซึ่งตอนนี้หมู่บ้านเราก็เนี่ยแหละครับ อัปเดตนะมีแผนที่นะครับที่ยังไม่เสร็จแล้วก็มีฟาร์มเหล็กนี้ที่ผมสร้างกับตรงนู้นใครสร้างก็ไม่รู้นะครับผม ไม่รู้นะครับ โอเคแล้วก็มีตรงนี้นะครับจุดบอกพิกัดต่างๆนะครับ home นะครับ home ก็คือที่นี่แหละ นะครับ พิกัด Guardian Monument นะที่ใกล้บ้านอันนี้ใกล้บ้านสุดนะครับแล้วก็พิกัดประตู Nether นะครับ อันนั้นเป็นสีอะไร นั่นแหละครับมันก็ แยกกันแยกสีกันไปนะครับรอบบ้านผมเลยซึ่งแหลกมากตอนนี้ครับโอเคครับ EP นี้เราจะมาทำฟาร์มแกะกันนะครับซึ่ง แกะที่เราจะไปหากันนะฮะ แกะเดี๋ยวนะ ผมอยากตอนนี้ผมอยากรู้ว่า มันสามารถ โอเคทำได้นะครับแกะทั้งหมดเราต้องการ20คู่นะครับซึ่ง อันนี้เป็น ของที่เอกไว้ได้ทำไว้นะครับเอาเป็นว่าเราต้องทำให้ได้ครบ20คู่นะครับเพื่อทำการ20แกะจะได้แยกสีกัน20สีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่กันเลยฮะผมได้ทำการ ขุดพื้นที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับตัดไปเลยโอเคครับนี่คือพื้นที่ที่ผมได้ทำการขุดไว้นะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่านะผมจะกะเป็น จะทำเป็นขนาดแบบไม่ใหญ่มากนะผมเอาไว้ใช้แบบ นิดนึงนะครับผมจะโอ สักครู่หนึ่งนะครับ เคลียร์มาต่อ ผมยังคิดอยู่เลยว่าจะทำเท่าไหร่ดีผมขอลองขุดกันนะ ทำขนาดเท่าไหร่ดี ผมขอลองดูก่อนนะครับ โอเคครับประมาณนี้น่าจะพอนะครับ ขนาด หนึ่งสองสามสี่ห้า ขนาด5คูณ5นะครับผม ใช่ไหมน่าจะใช่แหละเราก็จะทำการขุดนะครับทั้งหมด 20 หลุม นะครับผม EP นี้เราจะมาขุดให้ครบ 20 หลุมกันนะ EP นี้ไม่ต้องทำเยอะนะครับ เดี๋ยว EP หลังๆนี่หนักหนาแน่นอนครับท่านผู้ชม โอเคผมจะขุดลงไป 2 บล็อกแบบนี้นะนี่ประมาณนี้แกะมันจะได้ขึ้นไม่ได้นะผม โอเค เราก็จะเว้นทางเดินไว้ 2 ช่องนะครับ นี่ขนาดเพิ่ง EP 4 เรายังมาไกลขนาดนี้นะครับ ก็ดีอยู่นะครับ เดี๋ยว ในเร็วนี้เราจะไป ทำการตี Ender Dragon กันแล้วนะครับผม ไม่ช้าก็เร็วนะครับผม ถ้ามันไม่พอผมคงต้องขยายแหละนะครับ เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า สองสาม สี่ห้าโอ้ยเกิน โอเค ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เกินไหมอันนี้ไม่เกินนะครับ โอเค วางไว้ โอ้ ตรงนี้มืด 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 ตรงนี้มืดนะ อันนี้เป็นดินที่ผมได้ทำการวางนะครับ ให้มันเป็น อย่างนี้นะครับ เพิ่มขยายพื้นที่นะครับผมขอวางท็อตกันนะครับ พื้นที่นี้ผมได้ทำการขุดก่อนจะมาอัดคลิปครับ คือผมขุดเสร็จแล้วผมก็อัดเลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม โอเค ว่าการทำฟาร์มแกะน่าจะ ไปหลาย EP ครับผม ของในตัวเต็ม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขุดเลยนะผม เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวต้องทำเป็นบล็อกหญ้านะ เพื่อให้แกะมันจะได้กินหญ้านะ ถ้ากินหญ้าขนมันจะไม่ขึ้นนะสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนขนเนี่ย ตรงนี้4แล้วนะครับ ก็เป็น5โอเค ทำไม่ใหญ่มากนะ เพราะว่า เราน่าจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรเยอะนะครับผม ใช้ก็หนึ่งก็ใช้ได้เหลือเฟือนะครับ ที่เดี๋ยวผมทำการขุดชั้นหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งสองสามอุ้ย ไม่รู้ผมจะทุบ เอ้ย ผมจะอัดทำไม เอ้ย ผมจะอุดทำไม สองสามสี่ห้าโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะทำการ สปีดคลิปนะครับ ลุย What the fuck ไอ้ อะไรวะเนี่ย โอเคผมเราไปเอาที่ของที่ทำไว้ที่หนึ่งผมได้การที่ของที่ช้านะครับเรายอมคนก่อนครับซึ่งเด็กเรามีใช้ได้เลยครับโอเคนะครับโอเคโอเคครับเราไม่ดีนะ นี่มาเอง โอ้โหครับมีอะไรนะ เราเนี่ย ให้ ที่ดินไปเลยนะโอเคเราไปลุยกันต่อนะวันนี้เราก็ดินได้แล้วผมรถ คนเสร็จแล้วก็ทำการคนย้ายแขนมาส่วนของเนี่ยตามนี้ไปนะ โอเค งั้นก็ตอนนี้ก็ฝากติดตามงานวิธีไปนะ เขียนไปเลยไปเลยนะ โอเคเราก็ที่สองนะครับผมเรื่องการสละสปีผม โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ทำการ เอา ขุดดินเป็น2ชั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอน ต่อไปนะครับเราจะมาเปลี่ยน พื้นให้เป็นดินให้หมดกันนะครับ เปลี่ยนพื้นเป็นดินทั้งหมดเลยนะครับผม ปึ๊บ ที่เราเป็นดินทำให้พื้นเป็นดินนะเพราะว่า มันจะได้เป็น พื้นมันจะได้เป็นบล็อกหญ้านะแบบบล็อกหญ้าแบบนี้ครับเนี่ย นะแล้ว พอเป็นบล็อกหญ้านะครับแกะมันก็ จะทำการกินนะ เวลาเราตัดขนเนี่ยขนมันจะหายใช่ไหมถ้าเรา ถ้าแกะมันกินบล็อกหญ้าเข้าไปเอ้ยไม่ใช่ กินหญ้าในไอเนี้ยกินหญ้าตรงบนบล็อกอะไรบนบล็อกอันนี้ครับแกะขนแกะมันจะขึ้นนะผมเราก็เลยต้องทำให้มันเป็น แบบนี้นะผมเดี๋ยวยังไงดี เราขนเสร็จแล้วเราก็จะไปเอาแกะมานะ EP ต่อไปนะฮะเราจะมาทำอะไรกันนั้นก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมบล็อกดินมีเยอะฮะใช้ไปหมดยังหมดยังวะโอเคมีตรงนี้ ฟืบฟึบโอเคมีตรงไหนอีกไหมเฮ้ยกับโอเคน่าจะไม่มีแล้วนะครับ โอเค ฮะต่อไปนะครับเราจะทำการย้ายแกะกันนะ สิ่งที่เราต้องเตรียมมาก็คือข้าวนะครับผม เราจะเอาแกะ ออกมานะครับ แล้วเราก็จะรีบปิดนะครับเพราะว่าเราจะเอามา ทีละน้อยๆนะครับผม แกะโคตรเยอะเลยนะครับ โอเคครับผม โอเค ออกมาออกมา โอเคออกมา2ตัวแล้วปิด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  ปิดปิดปิดถอยไป ถอยไป โอเค เราก็จะนี่ มานี่เลยลูกน้อย ตามดิฉันมา ฉันจะพาแกไปหลังที่ดีกว่านี้ตามมาตามมาลูกโอเคผมว่าขั้นตอนนี้น่าจะใช้เวลานานแล้วเดี๋ยวผมขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับไป ฟุบ โอเคนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือแกะทั้งหมดที่เรามีนะผมมีไม่เยอะนะเดี๋ยวก็ ผสมพันธุ์กันแล้วก็ขยายพันธุ์กันออกมาเองแล้วครับ โอเคนะเดี๋ยว EP หน้าเราจะทำอะไรนะฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะแต่วันนี้สวัสดีครับ See you again next time นะฮะ Goodbye.